ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาให้คำแนะนำสำหรับคนเปิดปู่จงนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากัน ก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใคร ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ว่าคำแนะนำจากผมสำหรับคนเปิดปู่จงเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง หลังจากที่ live patch 5.2 ได้ปล่อยมาแล้ว ผมก็เห็นว่าคุณปู่ Zhongli เนี่ยก็ได้รับการ rerun ด้วยนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปแนะนำคนที่คิดจะเปิดปู่นะครับว่าควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไร และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูที่ข้อแรกกันเลยครับ อย่างแรกเลยที่ผมจะแนะนำก็คือ อย่าปั้น damage ครับ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าในปัจจุบันยังมีคนปั้น damage อยู่ไหม เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นมีคนปั้นสายนี้ไม่น้อยเลยนะครับ แต่ในปัจจุบันสาย damage สำหรับผมนั้นเป็นสายที่ไม่น่าปั้นที่สุด เพราะนอกจากจะใช้เวลาปั้นนานแล้วเนี่ย มันก็ยังเป็นสายที่โล่บางที่สุดด้วยนะครับ อีกอย่างเลยก็คือ ณ ปัจจุบันนี้ตัวละคร damage ก็มี damage แรงมากๆ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะเอาปู่มาปั้น damage เราเอาปู่มาปั้นสายโล่คอยปกป้องตัว damage ในทีมดีกว่าครับ อย่างต่อมาที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ อย่าเปิดกลุ่มดาวของปู่ครับ อันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้เล่นงบน้อย และอยากเปิดกลุ่มดาวปู่ ผมแนะนำเลยครับว่าไม่ต้องเปิดดีกว่า เพราะกลุ่มดาวของปู่เนี่ยมันแทบไม่มีส่วนช่วยเรื่อง damage โดยรวมของทีมเลยครับ ที่มีประโยชน์จริงๆ คงจะมีแค่กลุ่มดาวที่ 2 ที่เวลา ulti แล้วจะได้โล่เท่านั้นเลยครับ แต่ถ้าเราใช้ ulti เปิดโล่ เราจะเสียเวลาไป 1-2 วินาที ซึ่งถ้าเป็นกรณีเดินสำรวจ map เนี่ยมันก็ไม่ส่งผลอะไรหรอกครับ แต่ถ้าเป็นใน Spiral Abyss 1-2 วินาทีนี้อาจจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้เลยครับ และยิ่งถ้า damage ulti ปู่มันน้อยเนี่ยก็ยังไม่คุ้มกดเลยครับ เพราะแทนที่เราจะได้ทำ damage แบบเต็มสูบดันต้องมาเสียเวลาให้กับ damage ulti ที่แรงสู้ตัว damage ไม่ได้ซะงั้น เพราะฉะนั้นทางที่ดีถ้าเรามีเพชรเยอะเก็บไว้เปิดตัวละครอื่นดีกว่านะครับ ดีกว่ามาเสียเพชรกับกลุ่มดาวของปู่ ต่อมาอย่างที่ 3 ที่ผมจะแนะนำก็คือ อย่าเอาอาวุธ 5 ดาวให้ปู่ถือครับ โดยข้อนี้เนี่ยเนื่องจากผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายคนคงเป็นสายฟรี ผมเลยแนะนำว่าถ้าเรามีอาวุธ 5 ดาว หรือมีแผนจะเปิดอาวุธ 5 ดาวให้ปู่เนี่ย ผมแนะนำเลยครับว่าเก็บอาวุธ 5 ดาวพวกนั้นให้ตัว damage ดีกว่า ส่วนปู่เนี่ยไปใช้อาวุธ 3 ดาวหรือ 4 ดาวที่ปู่ใช้แล้วดีดีกว่าครับ อย่างสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือ อย่าลืมฝึกหลบไว้ด้วยนะครับ โดยข้อนี้เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณแทบไม่จำเป็นต้องหลบเลยครับ แต่ณปัจจุบันในเกมเกนชินก็มีมอนที่แก้ทางโล่เข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นทางที่ดีควรฝึกหลบไว้ก็ดีนะครับ ไม่ต้องชำนาญมากก็ได้ แค่พอหลบได้บ้างก็ดี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่รับชมและรับฟังมาจนถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูด ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ